มาเด้อจ้า ข้อยเจอเห็ดแล้วเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเด้อ พามาหาเห็ดอีกแล้วเด้อค่ะ ตามสไตล์น้องโบเหมือนเดิมนะจ๊ะ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เห็นเห็ดดอกหนึ่งจ้า นี่ มันจุดที่เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจิ้มมาเนาะพี่น้องเนาะ เจอดอกหนึ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว ช่องตามสไตล์น้องโบ มาหาเห็ดคือเก่า มาจ้า มาหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเด้อ พาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงนี่แหล้ว บ้านเฮา มาเบิ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเห็ดคือเก่า เพิ่นสิออกบ่ มาเบิ่ง มาจอบเบิ่งคู่มื้อพี่น้องเอ้ย ขนาดมาจอบเบิ่งก็ยังบานเลยเด้พี่น้องเอ้ย เว้นด้ำมื้อด้ำใดเนี่ยมาจอบเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นเคยออกนะ เฮาเลยย้านเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย บัดเพิ่นออกแล้วเพิ่นก็บานแหละ เฮาก็เสียดายเลย บานเน่าไปแล้วเนาะ มาจ้ะพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งเห็ดจ้า ยังบ่เจอเลยจ้ะเด้อ เจอดอกเดียว มันอาจจะเจอหมู่มันนะพี่น้องเนาะ มันอาจจะเห็นหมู่มัน เจอดอกเดียวนึงนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน <coughs> มาเบิ่งนำกัน สิมีบ่ จะได้กินอยู่ อยากมาพี่น้องเอ้ย อันดีพี่น้องค่ะ อันดีเจอแล้วค่ะพี่น้องจ้า จูมมันจ้า กำลังพูวูพูโวอยู่ค่ะพี่น้อง อันดี นี่ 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 ดอกใหญ่มันก็มีนะพี่น้องเอ้ย นี่ นี่จ้ะ นี่ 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 โอ้ย เจอแล้วจ้ะพี่น้อง ดีกว่าบ่มาจ้ะ เน่าถิ่มก็มีพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว เอาจิ้มมาเนาะพี่น้องเนาะ จิ้ม จิ้ม จิ้มจ้า นี่ ดอกนี้บานเน่าแล้ว จิ้มมาจ้ะพี่น้อง จูมมัน ดีกว่าบ่มา ดีกว่าบ่มาจ้า อ้าย กระเด็นไกลเลย เน่าเลยพี่น้องเอ้ย เน่า เน่าแล้ว เออ พี่น้อง มันเน่า ว้าย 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 ใส่กระป๋องดิ เน่าเลยพี่น้องเอ้ย ดอกนี้เอาไปหน่อย เอามันเนาะพี่น้องเนาะ ดอกน้อยมันจูมมันก็เอา เบิ่งใหม่ เบิ่งใหม่พี่น้อง <coughs> ได้ย้อนเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยย่างมาเนาะ ข่อยบ่มาแล้วก็บานอีกแล้ว หดมา มื้ออื่นมื้อฮือพอดีบาน ทางใดอีกเนาะบาดนี้ มันสิออกทางใดอีกเนาะบาดนี้ เอ้า สิได้เวลาไปรับเด็กน้อยโรงเรียนได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ ได้เวลา สิได้เวลาไปรับลูกแล้ว 3 โมงครึ่ง เนาะ เบิ่งเห็ดก่อน มาข้างนากับเจ้าพี่น้อง ไฮ่นากับเจ้า มันมีอีกเนาะเห็ด มีเห็ดปีสังออกหลายแท้ มันเน่าหลายดอกนี่นะ สามสี่ดอกมันเน่าเบิดพี่น้อง เห็ดหยังนี่ เห็ดผีเบื่อ เห็ดเบื่อเด้อจ้ะเด้อ เห็ดเบื่อ ยุง ยุงก็หลาย พาพี่น้องเข้ามาหาเห็ดอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ ฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ย เปื้อนเบิดเปียกเบิดละข่อยนี่ ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้อง อามา ตกเบิดมื้อมื้อนี้ ไปเลาะเบิ่งพี่น้อง เลาะเบิ่ง เข้ามาในสวนยางเขาเจ้านี่มาคู่ปีพี่น้องเอ้ย ออกคู่ปี ออกบ่หลาย พอได้กินเนาะ เห็ดปวกตาบ พอได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินนะจ้า ย่างแนวใด ข่อยย่างแนวใด ข่อยบ่เห็นเห็ดปวกนี่ เห็นไหมนี่ดอกนี่ พี่น้องเอ้ย เจอเห็ดดอกหนึ่งแล้วเด้อ เอาหมู่มันอยู่ไสละบัดนี้ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย หาเห็ดกะพันละได้พอแกง พอแต่ได้แจ่วเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกละสิเมือละได้บัดนี้ได้ เดี๋ยวมันสิเปียกทั้งคน คนน่ะบ่เป็นหยัง ย้านแต่โทรศัพท์เปียกเด้อพี่น้องเด้อ เมือกันเด้อบัดนี้เด้อ ฝนตกแล้วจ้า ว้า ฮ่องก็ได้พี่น้องเอ้ย ลงฮ่องกันเด้อค่ะ โอ้ย ข้ามฮ่องพี่น้องเอ้ย เมือกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ